สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินแบ่งจ่ายได้หนึ่งปี สำหรับสร้างบ้านสวนอยู่ใกล้ถนนสี่เลนใกล้ชุมชน บนเนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ จะเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสสามกครุฑเขียว ในพื้นที่ตำบลหลุ่งประดู่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพในมุมสูงโดยรอบประกอบการตัดสินใจครับ ท่านผู้ชมครับที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสสามกครุฑเขียว สามารถยื่นเปลี่ยนเป็นโฉนดครุฑแดงได้ เนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ อยู่ติดถนนเลียบคันคลองเป็นถนนสาธารณะหน้ากว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ยาวลึกลงไปทางด้านท้ายแปลง สองร้อยหกสิบ เมตร ถนนหน้าแปลงที่ดินเป็นถนนดินกว้างประมาณ ห้า เมตร ที่ดินจะเป็นที่นาอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร จะมีคลองน้ำสาธารณะด้านหน้ากว้างประมาณ แปด เมตร ที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายมาประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ห่างจากบ้านเรือนของชาวบ้านประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากโรงเรียนหินดาดวิทยาประมาณ แปด กิโลเมตร อยู่ก่อนถึงตัวอำเภอห้วยแถลงประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ห่างจากถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองศูนย์หก เส้นพิมายหินดาดประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร ห่างจากถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสองหก ถนนเพชรมาตุคลาเลี้ยวเข้ามาบริเวณแยกหินดาดประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร จากตัวเมืองโคราชมายังแปลงที่ดินประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวน ทำไร่นาสวนผสม ทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์ หรือจะเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกหลานก็ได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่หลุดจากการขายฝาก ปัจจุบันให้ชาวบ้านเช่าทำนา ค่าเช่า หนึ่งพัน บาทต่อไร่ต่อปี เอกสารสิทธิ์ไม่ติดภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นพร้อมโอนได้ตลอดครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท เฉลี่ยแล้วจะตกไร่ละ หนึ่งแสนบาทครับ สามารถทำสัญญาวางดาว สามแสนบาท ส่วนที่เหลือผ่อนจ่ายได้ภายในหนึ่งปี ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันที่โอนคนละครึ่งนะครับ เพื่อเกิดความชัดเจนในแปลงที่ดินยิ่งขึ้น คุณภาคินจะพาชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
อ่าตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับที่ดินของเราจะเป็นแปลงนี้นะครับ จะมีถนนนะครับที่ทางเจ้าของได้ทำไว้นะครับอยู่ตรงกลางนะครับเป็นถนนส่วนบุคคลนะครับเข้าไปแค่ด้านหน้าก็สุดแล้วนะครับ นี่นะครับ จะเป็นนาสามแปลงนะครับด้านหน้าจะมีนาอยู่สามแปลงนะครับ ด้านท้ายนะครับจะเป็นนาสองแถวนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านพฤกษ์งาม ตำบลหลุ่งประดู่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับ หน้ากว้างนะครับติดถนนบนคันคลองนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ นี่นะครับทางเข้ามายังบริเวณแปลงที่ดินของเราจะเป็นถนนดินบนคันคลองนะครับ อยู่ห่างจากหมู่บ้านนะครับมาประมาณ สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับด้านหน้าเราจะเป็นถนนสี่เลนนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์หกนะครับ ถนนพิมายหินดาด ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปนะครับประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เสาไฟฟ้านะครับจะอยู่บริเวณ ฝั่งคลองบริเวณนี้นะครับห่างจากแปลงของเราไปประมาณ หนึ่งร้อยเมตรนะครับจะมีเสาไฟฟ้าอยู่นะครับพื้นที่บริเวณนี้ สามารถที่จะขยายเขตไฟฟ้านะครับเข้ามาสร้างเป็นบ้านสวนได้นะครับทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์ได้ ด้านนี้จะเป็นคลองน้ำนะครับ ปัจจุบันมีลักษณะตื้นเขินนะครับบริเวณนี้นะครับ ในภายภาคหน้าจะมีการขุดลอกนะครับ เพื่อเก็บน้ำนะครับไว้ใช้ทำการเกษตรได้นะครับอยู่หน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ แปลงของเรานะครับจะมีถนนดินนะครับเข้ามา ห่างจากถนนสี่เลนนะครับเข้ามาเพียงสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ จะมีถนนดินบริเวณโน้นนะครับ บริเวณพุ่มไม้นะครับจะเป็นถนนนะครับ ดูภาพมุมสูงประกอบได้เลยนะครับ แนวเขตที่ดินของเรานะครับจะเริ่มจากในต้นตาลนะครับตามแนวคันนาตรงไปเลยนะครับ แปลงที่ดินจะหันหน้ามาทางทิศตะวันตกนะครับด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศเหนือนะครับ ยาวตามแนวคันนาตรงเข้าไปอีกสองร้อยหกสิบเมตรนะครับ หน้าแปลงที่ดินของเรานะครับจะมีความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับเป็นที่นานะครับ พื้นที่บริเวณนี้จะเป็นที่สูงนะครับน้ำไม่เคยท่วมนะครับ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมนะครับแนวเขตที่ดินอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับคือแปลงที่ดินของเราทั้งหมดเลยนะครับ ยาวเข้าไปสองร้อยหกสิบเมตรนะครับ ทางด้านทิศตะวันออก แนวเขตอีกด้านหนึ่งนะครับด้านนี้นะครับก็จะเป็น บ้านเรือนของชาวบ้านนะครับ ถนนบริเวณนี้จะเป็นถนนดินนะครับกว้างประมาณห้าเมตรนะครับ เป็นถนนบนคันคลอง อยู่ในเขตพื้นที่ บ้านพฤกษ์งามนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าเราด้านหน้าของแปลงที่ดินของเรานะครับจะเป็น บ้านเรือนของชาวบ้านนะครับ แนวเขตที่ดินของเรานะครับ จะไปสิ้นสุดยังบริเวณแนวคันนาด้านหน้าเรานี้ครับ ตรงเข้าไปข้างในเลยนะครับ ไปจนถึง เลยพุ่มไม้ไปเล็กน้อยนะครับจะมีเสาคอนกรีตปักไว้นะครับเป็นเสาแนวเขตที่ดินนะครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็น หนังสือรับรองการทำประโยชน์นะครับนสสามกคุดเขียวนะครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคา หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนะครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท สามารถยื่นเปลี่ยนเป็นโฉนดคุดแดงได้นะครับเอกสารของเราจะเป็นคุดเขียวนะครับ เป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสสามกนะครับ นี่นะครับดินและน้ำนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับ ดินจะมีลักษณะเป็นดินร่วนนะครับ มาสร้างบ้านสวนนะครับทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ใกล้กับหมู่บ้านนะครับด้านหน้าเรานะครับจะเป็น ถนนสี่เลนนะครับที่เห็นรถวิ่งอยู่นะครับ จะเป็นถนนสี่เลนนะครับห่างจากแปลงของเราไปประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรแค่นั้นเองนะครับ แปลงของเราจะอยู่ห่างจากเสาไฟฟ้านะครับจะมีเสาไฟฟ้านะครับ ยาวตามถนนลงมานะครับจนถึงพุ่มไม้ใหญ่ ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับขยายเขตไฟฟ้าเข้ามาสร้างบ้านสวนได้ มาทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์ได้นะครับบริเวณนี้ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามขอพิกัดนะครับ ขอดูเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ